ใดๆก็ตาม ย่อมถึงความพินาศถ้าขาดธรรม
ให้พวกเราทุกคนพากันตั้งใจ ในการประพฤติปฏิบัติ อย่าพากันประมาท อย่าปล่อยวันเวลา ในแต่ละวันแต่ละคืน ให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ พระภิกษุหมายถึงผู้สงบ เราทุกคน สละ ความสุขต่างๆ ภายในโลกนี้ ออกมาแม้เพียงสมมุติก็ตาม สละ ลาภยศสรรเสริญ ในการที่คนทั้งหลายแสวงหาความสุขในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทั้งหลาย ซึ่งเป็นเพียงสิ่งสมมุติอยู่ชั่วคราว ซึ่งคนทั้งหลายปรารถนา เราทุกคนสละออกมาแล้ว แม้สละ เพียงสมมุติก็ตาม แต่เราต้องทำจิตใจเรานั้น ให้ละได้โดยเด็ดขาด ละจากความโลภความโกรธความหลง ซึ่งเพศของสมณะนี้เป็นเพศที่เหมาะสม ในการที่จะมุ่งหวัง ทำลายกิเลสภายในจิตใจของเรานั้นให้ได้ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราจะอยู่ณสำนักแห่งนี้ หรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ พึงปรารภความเพียรอยู่ภายในจิตใจเรานั้นเป็นสำคัญที่สุด ไม่ว่าจะเดินทางไปไหน เมื่อถึงฤดูกาลออกพรรษา เตรียมบริขารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในการอยู่จำพรรษาก็อยู่กันมากลูก บางทีออกพรรษา ก็อยากจะเปลี่ยนสถานที่ไป บัติ ตามสถานที่ต่างๆมีถ้ำบ้าง หรือมีภูเขาบ้าง หรือป่าที่สงบสงัดบ้าง อันนั้นก็แล้วแต่แต่ละบุคคลซึ่งจะพิจารณา สถานที่ซึ่งถูกกับจริตของเรา แต่ไม่ใช่ว่าการไปนั้น ไปตามอำนาจของกิเลสตัณหา ไปตามอารมณ์ภายในจิตใจของเรา ไปตามความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่ง ซึ่งเป็นกิเลสภายในใจของเรา ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่ ให้มุ่งหวังการภาวนาเป็นสำคัญในการเปลี่ยนสถานที่ไปแต่ละแห่ง ให้เอาการภาวนาเป็นสำคัญ ไม่ใช่ว่าจะเอาการเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆ สำนักหรือวัดต่างๆ หรือจังหวัดต่างๆ เพื่อไปดูสถานที่ต่างๆ อันนั้นเป็นเรื่องของอารมณ์ เรื่องของกิเลส สมณะนั้นจะเดินทางไปไหน ก็มุ่งหวังเพื่อที่จะ ไปอยู่ในสถานที่สงบสงัด มุ่งหวังที่จะทำลายกิเลสภายในจิตใจของแต่ละบุคคล อาศัยสถานที่ ที่สงบสงัด เมื่อกายวิเวก จิตก็วิเวก เมื่อจิตวิเวกก็สามารถที่จะพิจารณาธรรม หรือพิจารณาละกิเลสออกไปจากจิตใจเราได้ เพราะฉะนั้นบางครั้ง เราจะอยู่เป็นที่ก็ตาม หรือจะเปลี่ยนสถานที่ก็ตาม ให้มีสติมีปัญญาในการปรารภความเพียรทุกๆขณะจิต เท่าที่จะกระทำได้ ข้อประพฤติปฏิบัตินั้น พวกเราทุกคนก็ได้ยินได้ฟังกันมาพอสมควร ทั้งจากการได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์ ทั้งจากการศึกษา จากประวัติครูบาอาจารย์ หรือ ศึกษาจากตำราอันเป็นแนวทางหรือเป็นเพียงแผนที่ ในการที่จะดำเนินจิตของเรา แต่การประพฤติบัติธรรมนั้น พึงมุ่งหวังความมีสติเป็นสำคัญ ข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดนั้น ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่า ให้สำรวมอินทรีย์สังวร เป็นสำคัญ คือสำรวม ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ สำรวมใจของเรานั้น เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกดมกลิ่น ลิ้นสัมผัสรส กายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ให้มีสติ มีปัญญา สำรวมที่ใจของเรา เรียกว่าอินทรีย์สังวร สำรวมที่ใจของเรานั้นไม่ให้เกิดความยินดี ความยินร้าย หรือความพอใจ ความไม่พอใจ ในการที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง มีสติที่จะควบคุมจิตใจเรานั้นให้เป็นอุเบกขาอยู่เสมอ มีสติมีปัญญาที่จะพิจารณา ให้เห็นความไม่เที่ยง ความไม่ใช่ตัวตน ของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อยู่เสมอ ทำใจของเรานั้นให้เป็นกลาง อยู่ทุกๆขณะจิต อันนี้เรียกว่าการสำรวมอินทรีย์ อินทรีย์สังวรเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นข้อปฏิบัติไม่ผิด อีกอย่างหนึ่งก็ให้สำรวม ในการ ขบฉัน หรือเรียกว่าโภชเนมตัญญุตา สำรวมในการขบฉัน รู้จักพิจารณาอาหารเลปฏิกูลสัญญาอยู่เสมอ พิจารณาเห็นความเป็นปฏิกูลความเป็นธาตุสี่ ของอาหารที่เราขบฉันให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ การขบฉันนั้นก็ให้ฉันเพียงเพื่อ บำเพ็ญภาวนาในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเท่านั้น ให้ฉันแต่เพียงพอดี ไม่ให้มากเกินไปไม่ให้น้อยเกินไป ฉันเพื่อประพฤติบัติธรรม ในการที่จะละกิเลสออกจากจิตใจของเราเป็นสำคัญ ข้อปฏิบัติอีกข้อหนึ่ง ท่านก็ให้ปรารภความเพียรอยู่เสมอ ตลอดทั้งวันทั้งคืน ไม่ว่าจะอยู่ในอิริยาบถยืนเดินนั่ง หรือนอนก็แล้วแต่ ให้มีสติ ตามกำกับ ดูแลรักษาจิตใจของเราอยู่เสมอ ทุกๆอิริยาบถ การมีสติ ที่จะเฝ้าดูจิตใจของเราอยู่เสมอนั้น จะทำให้เราเห็นอารมณ์ เห็นอาการของจิตเห็นกิเลสซึ่งเกิดขึ้นภายในใจของเรา แต่ถ้าเราขาดสติหรือเผลอสติ อารมณ์หรือกิเลสก็ครอบงำจิตใจของเรา ใจของเรานั้นก็ตกเป็นทาสของอารมณ์ตกเป็นทาสของกิเลส อารมณ์ต่างๆหรือกิเลสก็พานึกคิดปรุงแต่งไปในเรื่องทั้งโลก หรือเป็นเรื่องที่ ไร้สาระหรือเป็นเรื่องที่ก่อให้เกิดกิเลสความโลภความโกรธความหลงภายในใจของเรา เพราะฉะนั้นท่านจึงให้พยายามตั้งสติ มีสติตั้งมั่นเกิดขึ้นมา แต่ถ้าพวกเราทุกคนนั้น กำลังของสติไม่ตั้งมั่น จิตของเรานั้นก็จะวิ่งไปกับอารมณ์ทั้งหลาย มีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นจิตเราก็ยึดมั่นถือมั่นเอาเป็นใจของเรา ก่อให้เกิดกิเลสความโลภความโกรธความหลงอยู่ทุกๆขณะจิต เพราะนั้นท่านจึงให้ปรารภความเพียร อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอน ก็ทำสติทำสมาธิให้ต่อเนื่อง ด้วยการปรารภความเพียรอยู่เสมอ ในการจะเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิก็ตาม จะทำให้มากเจริญให้มาก ในอิริยาบถ ที่สำรวมอยู่ในอิริยาบถในการทำสมาธิ ถึงแม้ว่าจะนอกจากอิริยาบถนั่งสมาธิหรือเดินจงกรม หรือยืนสมาธิก็ตาม ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ พึงมีสติ ที่จะเฝ้าดูจิตใจเรา อยู่ทุกๆขณะจิต ถ้าเรามีความปรารภความเพียรอยู่เช่นนี้ ก็จะทำให้สติตั้งมั่น เมื่อสติตั้งมั่น พอสมควรเราก็กำหนดสติให้ต่อเนื่องด้วยการทำสมาธิภาวนา เมื่อเราทำสมาธิภาวนา ให้ต่อเนื่องในทุกๆวัน ความสงบของใจก็เกิดขึ้น สมาธิ ในเบื้องต้นอาจจะเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อย ซึ่งท่านสมมุติว่าเป็นคณิกะสมาธิ เกิดขึ้นไม่นานนัก แล้วก็แปรเปลี่ยนไปมีอารมณ์เกิดขึ้นก็ตาม ถ้าเราทำความเพียรไม่หยุดเนี่ย อาจจะสมาธิดีขึ้นหน่อยก็เรียกว่าอุปจารสมาธิ สามารถที่จะทรงสติทรงสมาธิ อยู่ในปัจจุบันธรรมได้ หรือถ้าเราสำรวมสติสมาธิดีจิตของเรานั้นอาจจะเข้าสู่ความสงบของอัปปนาสมาธิ คือมีจิตที่สงบละเอียดขึ้นไป มีกำลังของสมาธิที่มากขึ้น อันเป็นเหตุที่ก่อให้เกิดสติปัญญา ในการที่จะพิจารณา ละกิเลส หรือละอารมณ์ซึ่งติด ซึ่งจิตของเรานั้นมีความยึดมั่นถือมั่น ในอารมณ์ทั้งหลายได้โดยง่าย เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากที่จะมีสมาธิเกิดขึ้น เราก็ต้องฝึกหัดมีสติ สำรวมจิตใจของเราอยู่เสมอในทุกๆอิริยาบถทุกๆขณะจิต เมื่อมีเวลามีโอกาสอันสมควรเราก็หลีกเล่นในการที่จะ เดินจงกรมหรือนั่งสมาธิอยู่เสมอ ตลอดทั้งวัน เว้นเวลาจำวัด ซึ่งเรากำหนดแบ่งเวลาให้ถูกต้อง หาเวลาที่เหมาะสม ว่าเราจำวัดขนาดไหนจึงจะพอดี ซึ่งก็พูดกันอยู่เสมอ โดยปกติครูบาอาจารย์ก็จำวัดประมาณ 3-4 ทุ่มหรือ 5 ทุ่ม ตื่นก็ตื่นตี 3ถ้าทำความเพียรสม่ำเสมอ ก็จะทำให้สติตั้งมั่นสมาธิเกิดขึ้น เมื่อสมาธิเกิดขึ้น มีสติตั้งมั่นแล้ว ความสงบก็เป็นเครื่องอยู่ของใจได้ คือจิตของเรานั้นก็มีวิหารธรรมเครื่องอยู่ ด้วยความสงบของจิต จิตก็ไม่ว้าวุ่นไม่วุ่นวาย ไปกับอารมณ์ซึ่งเป็นอดีต หรือปรุงแต่งไปในเรื่องอนาคตซึ่งเป็นเรื่องทั้งโลกบ้าง จิตสงบนิ่งเป็นสมาธินั้นก็ทำให้จิตไม่กระสับกระส่ายไม่วุ่นวาย เมื่อจิตสงบเป็นสมาธิอยู่เสมอๆอันเกิดขึ้นจากการปรารภความเพียรอยู่เสมอนะ จิตของเราก็นิ่ง เมื่อตาเห็นรูป เกิดความพอใจเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้น สติปัญญาก็เข้าพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของรูปอันนั้น ไม่ว่ารูปนั้นจะเป็นรูปสิ่งที่มีชีวิตก็ตามหรือเป็นวัตถุธาตุก็ตาม สติปัญญาก็จะเข้าไปพิจารณา เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของรูปนั้น แล้วจิตก็จะเป็นอุเบกขา ทรงสติทรงสมาธิอยู่ในปัจจุบันธรรม เมื่อหูได้ยินเสียงเกิดความพอใจเกิดความไม่พอใจ หรือเกิดความยินดียินร้ายเนี่ย สติสมาธิซึ่งตั้งมั่นดีแล้วปัญญาก็จะเข้าพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของเสียงนั้น กลิ่นรสสัมผัสก็เหมือนกัน เป็นอาการเดียวกัน เพราะเรามีสติจดจ่ออยู่ที่จิตของเราอยู่เสมอ อารมณ์ซึ่งกระเพื่อมขึ้นเราก็จะเห็น เมื่อเห็นอารมณ์ซึ่งกระเพื่อมขึ้นภายในใจของเราเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง จมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ความรู้สึกจะเกิดขึ้นที่ใจของเรา อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยเป็นเครื่องเชื่อมต่อเท่านั้น แต่ให้มีสติย้อนมาคุมใจของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเรามีสติคุมใจของเราจะเห็นอาการของจิตเห็นอาการกระเพื่อมของจิต อุบายปัญญาก็จะเข้าพิจารณา ที่จะละความโลภให้บรรเทาบางไปได้ ละความโกรธให้บรรเทาบางลงไปได้ ละความยินดีในกามทั้งหลายให้บรรเทาบางไปได้ เพราะเมื่อมีความโลภเกิดขึ้น สติปัญญาก็จะพิจารณาเห็นสิ่งนั้น ว่าเป็นของไม่เที่ยงของไม่ใช่ตัวตน ด้วยอุบายปัญญาที่จะพิจารณา อันแยบคายของแต่ละบุคคลก็แตกต่างกันไป เมื่ออารมณ์อะไรเกิดขึ้นอุบายปัญญาก็จะเกิดขึ้นถ้าเรามีสติมีสมาธิ เมื่อมีความโกรธความอาฆาตพยาบาทความไม่พอใจเกิดขึ้นก็เหมือนกัน มีสติเห็นอารมณ์นั้นอุบายปัญญาก็จะเกิดขึ้นว่า เราจะพิจารณาอย่างไร จึงจะสละ อารมณ์ความโกรธความไม่พอใจออกไปจากจิตใจเราได้ สติปัญญานั้นจะหมุนรอบอารมณ์นั้น แล้วก็จะสลัดอารมณ์นั้นออกไปจากจิตใจเราได้ บางคนก็ฝึกหัดด้วยการเจริญเมตตา อยู่ทุกๆวัน หรือว่าให้อภัยซึ่งกันและกันอยู่เสมอ มีสติที่จะ ละอารมณ์ต่างๆเหล่านี้ออกไปจากจิตใจเราทุกๆขณะจิต เพราะตั้งใจไว้ว่า จะพยายามทำลายอารมณ์ความโกรธให้สิ้นไปจากใจ ทุกๆขณะจิต จึงจะเห็นอารมณ์ต่างๆเหล่านั้น แต่ถ้าเผลอสตินั้นก็จะไม่เห็นความไม่พอใจ ที่เกิดขึ้นจิตก็จะไปหลงกับอารมณ์นั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นสติสมาธิ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เมื่อสมาธิตั้งมั่นสติปัญญาก็จะเข้าพิจารณาละอารมณ์ออกไป จะเป็นความกำหนัดยินดีในกามทั้งหลายก็เหมือนกัน เมื่อสติเกิดขึ้น เมื่อตาเห็นรูปเกิดความพอใจในรูปเราก็พิจารณา ยังไม่ทันที่จะอารมณ์ความพอใจจะเกิดขึ้น เมื่อเราเห็นรูปสวยสติปัญญาก็พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของรูปนั้น จะพิจารณาให้เป็นอสุภกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐาน ในรูปภายนอกก็ดี หรือย้อนกลับมาพิจารณากายในกายตน ให้เห็นเป็นอสุภกรรมฐาน หรือธาตุกรรมฐานก็ตาม สติปัญญาต้องเข้าไปพิจารณาแยกแยะ ให้เห็นความจริง ว่าร่างกายของเราหรือร่างกายบุคคลอื่นนั้น ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เพียงเท่านั้น สมมุติกันขึ้นมาเพียงชั่วคราวเท่านั้น สติปัญญานี้จะต้องเข้าไปพิจารณาอยู่เสมอๆในทุกๆวัน เพื่อที่จะถ่ายถอนความยึดมั่นถือมั่นในกายตนหรือในร่างกายบุคคลอื่นหรือในวัตถุธาตุทั้งหลาย การที่จะมีสติ มีปัญญา พิจารณาลมทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ อยู่ทุกๆขณะจิตได้ ก็ต้องอาศัย การปรารภความเพียรอยู่เสมอ เพื่อให้สมาธิเกิดขึ้น เมื่อสมาธิเกิดขึ้นทรงอยู่ในระดับของอุปจารสมาธิก็ตาม ก็สามารถที่จะทรงสติสมาธิอยู่ในปัจจุบันธรรมได้ เมื่อสามารถที่จะพักจิตเข้าไปสู่ความสงบซึ่งละเอียดขึ้น ซึ่งเรียกว่าอัปปนาสมาธิก็ตาม บางครั้งเราก็พักอยู่ในความสงบซึ่งละเอียด เพื่อที่จะมีกำลังของสติปัญญา ในการที่จะพิจารณาละวางอารมณ์หรือทำลายอารมณ์ซึ่งเป็นกิเลสภายในใจของเราได้ อยู่ทุกๆขณะจิตซึ่งอารมณ์หรือกิเลสนั้นถ้ายังมีอยู่ภายในจิตใจของเราตราบใด เราต้องมุ่งหวังที่จะ ละที่จะทำลายกิเลสให้สิ้นไปจากใจของเราให้ได้ เพราะฉะนั้นทางดำเนินแห่งการประพฤติบัติ คือศีลสมาธิปัญญา เป็นทางอันเอก หรือเป็นมรรคที่จะดำเนินไป เพื่อที่จะทำลายกิเลสหรือละกิเลสให้สิ้นไปจากใจของเราได้ ถ้าจิตของเรานั้นยังมีกิเลส มีความโลภมีความโกรธมีความหลง ใจของเรานั้นก็มีความทุกข์มีความเดือดร้อนใจ อยู่นับภพนับชาติไม่ถ้วน มีความเกิด ในแต่ละภพเราก็ต้องพบกับความทุกข์แห่งความแก่แห่งความเจ็บแห่งความตาย มีความห่วงมีความหวง มีความอาลัยอาวรณ์ในภพในภูมิทั้งหลาย ถ้ามีสติมีปัญญาพิจารณาเห็นความจริงว่า ในแต่ละภพแต่ละภูมิ ซึ่งเกิดขึ้นมานั้นเต็มไปด้วยความทุกข์ทั้งสิ้น จิตของเรานั้นก็จะมีความมุ่งหวังมุ่งมั่น ในการประพฤติบัติเพื่อที่จะละ หรือทำลายกิเลสให้สิ้นไปจากใจ เพื่อที่จะประพฤติบัติให้ถึงมรรคผลนิพพาน เพื่อที่จะไม่ต้องมีการเกิดอีก เพราะความทุกข์อันเกิดขึ้นจากความแก่ความทุกข์อันเกิดขึ้นจากความเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าจิตใจเรานั้นไม่เตรียมใจเราให้พร้อม จิตใจเรานั้นต้องเป็นทุกข์มีความกระวนกระวายเมื่อโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน เมื่อความแก่ความตายเบียดเบียนจิตใจเราก็เป็นทุกข์เพราะความห่วงความหวง ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนั้นนี้ เพราะฉะนั้นท่านจึงให้มีสติมีปัญญาพิจารณาอยู่เสมอเสมอ ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของร่างกายเรานี้ ถ้าเรามีสติมีปัญญาพิจารณาอยู่ทุกๆวันจิตของเรานั้นก็จะคลายจากความยึดมั่นถือมั่น ในร่างกายตนทีละเล็กทีน้อย อย่าประมาทอย่าปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ อย่าปล่อยจิตของเรานั้นให้หลงไปกับลมภายนอก ซึ่งปรุงแต่งไปในเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสต่างๆอันเป็นกิเลสทั้งสิ้น เป็นข้าศึกที่จะมากวนจิตใจเรานั้นให้เศร้าหมอง ไม่ให้จิตใจเรานั้นมีความผ่องใส เพราะฉะนั้นพระเรานะ เราต้องมีความตั้งใจในการประพฤติบัติมุ่งหวังความพ้นทุกข์เป็นที่สุด ถึงแม้ในปัจจุบันชาติเราก็ต้องสละ ทุกสิ่งทุกอย่าง สละทรัพย์สมบัติ สละชีวิตครอบครัว สละแม้ชีวิตนั้นเพื่อที่จะต้องการรู้ธรรมเห็นธรรม ถ้าบุคคลใดมีความมุ่งหวังเช่นนี้ จึงจะสามารถที่จะทำให้จิตนั้น พัฒนาหรือปฏิวัติที่จะเอาชนะกิเลสภายในจิตใจของเราได้ ถ้าเราทำความเพียรไม่ท้อถอยปรารภความเพียรอยู่ทุกๆวัน จึงจะสามารถที่จะแผดเผากิเลสภายในจิตใจของเรา ให้บรรเทาเบาบางลงไปหรือให้สิ้นไปจากจิตใจของเราได้ การประพฤติบัตินั้น เราที่ก็ได้ยินได้ฟังอยู่เสมอแล้วว่าไม่มีเรื่องอะไรมาก มีแต่เรื่อง การพิจารณาร่างกายของเรานี่แหละ ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของร่างกายนี้ หรือมีสติมีปัญญาพิจารณา ในอารมณ์ความโลภความโกรธความหลง ความพอใจความไม่พอใจ ภายในจิตใจของเรานี่แหละซึ่งเป็นอาการของจิตเป็นอาการของกิเลส ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ต่างๆเหล่านั้น หรือย่นย่อเข้ามาก็อยู่ที่ใจของเรานี่แหละ เพราะใจของเรานั้นเป็นต้นเหตุ เพราะใจของเรานั้น เป็นต้นเหตุที่ก่อให้เกิดความโลภความโกรธความหลงเพราะใจของเรานั้นหลงยึดมั่นถือมั่น ในอารมณ์ทั้งหลายว่าเป็นใจของเรา เพราะฉะนั้นสติ ปัญญาจึงต้องพิจารณา ทำลายความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงออกไปจากใจของเราให้ได้ ในทุกๆวัน จะต้องพยายามที่จะมีสติ ตามรักษาจิตใจเราทุกๆขณะจิต มีโอกาสมีเวลา ว่างจากกิจส่วนรวมเราก็หลีกเล่นในการที่จะเดินจงกรมให้มาก หรือนั่งสมาธิให้มากทำสติให้ต่อเนื่อง สมาธิก็จะเกิดขึ้นเอง เมื่อสมาธิเกิดขึ้นแล้วก็พึงพยายามรักษาไว้ ด้วยการปรารภความเพียรอยู่เสมอ ในทุกๆอิริยาบถ เพราะฉะนั้นการเดินทางไปไหนก็แล้วแต่ อย่ามุ่งที่จะ ไป สร้างสำนักหรือก่อสร้าง ในสถานที่ต่างๆให้มุ่งที่จะหลีกเล่นในการบำเพ็ญภาวนาให้มาก มุ่งหวังที่จะ หาทางที่จะ ทำลายกิเลสภายในจิตใจเราให้ได้ ถ้าเราทุกคนมีความตั้งใจ ในการที่จะปรารภความเพียรไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่ เราก็จะเกิดประโยชน์เดินทางไป ถ้าตรงนี้ภาวนาไป15 วัน 20 วันไม่ดีเราก็เปลี่ยนสถานที่ไป ถ้าตรงไหนภาวนาดีก็อยู่ภาวนาให้นานๆรู้จักมีสติมีปัญญาที่จะรักษาใจเรา ถ้าจิตใจเราเสื่อมถอย หรือว่าท้อถอยก็พยายามที่จะหาอุบายปัญญาให้เกิดศรัทธาความเพียรอยู่เสมอ ตรงไหนที่จะเป็นโทษที่จะทำให้สมาธิเสื่อมปัญญาเสื่อม เราก็พยายามที่จะหลีกหนี หาทางที่จะอยู่ในสถานที่สงบสงัด อันเป็นเหตุที่ก่อให้เกิดสมาธิก่อให้เกิดปัญญาอยู่เสมอๆจึงจะเป็นผู้ซึ่ง มีความตั้งใจในการประพฤติบัติจริง ให้มุ่งหวังในการที่จะ ทำลายกิเลสเป็นสิ่งที่สำคัญหรือมุ่งหวังในการที่จะประพฤติบัติเพื่อให้รู้ธรรมเห็นธรรม หรือให้จิตใจเป็นธรรมขึ้นมา เพราะฉะนั้นให้พวกเราทุกคนพึงพยายาม ประพฤติบัติไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ หรือเปลี่ยนสถานที่ไปก็แล้วแต่ ให้ดูว่าถ้าไปแล้วทำความเพียรดีก็ให้อยู่นานๆ ถ้าทำความเพียรไม่ดีก็ให้รู้จักเปลี่ยนให้รู้จักหลีกเล่นมันเป็นภาวนา เราก็จะ ก่อให้เกิดความสงบหรือก่อให้เกิดสมาธิ หรือก่อให้เกิดปัญญาในการที่จะพิจารณาละความโลภละความโกรธละความหลงออกไปจากจิตใจเราได้ ในวันนี้ก็ให้ความคิดเห็นพอสมควรก็ขอยุติแต่เพียงเท่านี้
ยันธรรมยังโอวาทัสสะภาสาธุปยังธนาเมเท
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ใครมีอะไรไหมถ้าไม่มีอะไรก็จะพาเลิกประชุม มุขวัตรนี้ถ้าไม่มีเหตุก็ อย่าไป พยายามอย่าไปพูดพยายามอย่าไม่เขียน ปกติตั้งแต่เปิดของอะไรก็เขียนไว้ ถ้ามุขวัตรนี่ก็ลำบากหน่อยอยู่หมู่สงฆ์ใหญ่ ทำข้อวัดนั้น ทำที่ตรงวัด ทำตอนไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องทำในพรรษา ทำได้ตลอดทั้งปี หรือจะทำส่วนตัวบางอย่างซึ่งเราตั้งใจไว้ อันไหนเป็นเครื่อง ที่จะขูดเกลาจิตใจของเราขูดเกลากิเลสก็ให้ฝึกหัดทำ เพราะตัวเองต้องรู้ว่า กิเลสของเรานั้นหนักไปทางด้านไหน ในกิเลสของเรานั้น มากในแง่ไหน เราก็หาทางที่จะหาอุบาย ที่จะละ ให้น้อยลง หรือทำลายให้สิ้นไปจากใจเรา ต้องฉลาด ที่จะแก้ไข หาสาเหตุ และหาทางที่จะดับเหตุนั้น ภาวนาอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ที่สำคัญที่รู้จักในการภาวนาไหม อยู่ที่มากรูปถ้าไม่รู้จักมีความเห็นที่ถูกต้อง ก็ภาวนาไม่ได้ อยู่น้อยรูป ถ้ามีความเห็นไม่ถูกต้อง การภาวนาก็ ไม่ค่อยเจริญ นี่อยู่ที่มากรูปหรือน้อยรูป ก็ต้องทำความเห็นให้ถูกต้อง คือรู้จัก หลักในการที่จะ ดำเนินจิต ซึ่งหลักโดยรวมโดยกว้างๆท่านก็ให้ดำเนินในศีลสมาธิปัญญาอันนี้แบบกว้าง แต่ความเห็นในใจ ต้องเป็นไปเพื่อที่จะ ละกิเลส ไม่พอกพูนกิเลสไม่เพิ่มกิเลส นั้นต้องดำเนิน ฉลาดในการที่จะควบคุมจิตใจ ไม่ใช่ว่าส่งเสริมให้เกิดกิเลส ต้องดูที่จิตของเรานั่นเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะนั้นอยู่ที่ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในสำนัก ปฏิบัติหรือในวัดซึ่งมีพระมากรูป ก็สามารถที่จะปรารภความเพียรได้ หรือจะอยู่น้อยรูปก็ยิ่งทำความเพียรได้มากขึ้นดี เพราะทำความเห็นให้ถูกต้อง รู้จักหลีกเล่นภาวนา แต่ถ้าคนไม่รู้จักภาวนา จะอยู่ รูปเดียวก็ตาม หรือน้อยๆรูปก็ตาม จะไปอยู่ในถ้ำที่ลึกที่สุด หรืออยู่บนเขาที่สูงที่สุด หรืออยู่ในป่าซึ่งเงียบสงัดที่สุดก็ตาม ก็ไม่สามารถที่จะรู้ธรรมเห็นธรรมได้ เพราะทำความเห็นไม่ถูกต้อง ทำจิตตั้งจิตไม่ถูกต้อง แต่การเปลี่ยนสถานที่ของพระ ใหม่ๆซึ่ง โดยทั่วไป ก็จะมีความคิดความเห็นความนึกคิดในการที่จะไปที่นู้นบ้างที่นี้บ้างก็เป็นธรรมดาของพระทุกรูปในเบื้องต้น เมื่อเราอยู่ในสถานที่หนึ่งนานๆเราก็อยากไปเปลี่ยนสถานที่บ้าง เปลี่ยนสถานที่ไปปฏิบัติภาวนาบ้างแต่ให้ เน้นในการที่จะปรารภความเพียรอยู่ ทุกๆขณะจิตเป็นสำคัญ ซึ่งจะไม่เสียหาย การเปลี่ยนไปบางทีก็เป็นประสบการณ์เหมือนกัน ไป ปฏิบัติภาวนาจังหวัด ทางภาคเหนือบ้างทางอีสานบ้างทางใต้บ้าง ทางตะวันตกทางตะวันออกไปแล้วก็มันไม่มีอะไร ไปแล้วก็เหมือนกัน มันอยู่ที่ความตั้งใจในการภาวนา ก็จะเกิดความคิดความเห็นขึ้นมา หรือบางทีไปในสถานที่นั้นสงบสงัดดี บำเพ็ญภาวนาดี ทำให้เกิดสติปัญญาเกิดขึ้นก็เป็นได้ บางครั้งไปแล้วเสียหายก็มี บางครั้งไปแล้ว ทำให้การทำความเพียรดีขึ้นก็มี ฉะนั้นต้องคอยสังเกตทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นประสบการณ์ ภายในจิตใจของแต่ละบุคคล ที่สุดแล้ว รวมลงในการที่จะไป เที่ยวภาวนาในแต่ละที่ที่สุดแล้ว มันจะรวมลงอยู่ที่ความเห็นชอบสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบความเห็นถูกต้อง อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าความเห็นชอบความเห็นที่ถูกต้องเกิดขึ้น ที่นั้นสามารถที่จะทำให้รู้ธรรมเห็นธรรมได้ ใครมีปัญหาอะไรไหม?